จึงได้กำหนดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม
กมน ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองลำปางนะครับ แล้วก็ปภเขตสิบนะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง เนื่องด้วยในวันศุกร์ และทำให้เกิดปัญหาการจราจร ปัญหาอาชญากรรม
เป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้าง
รับการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง
นะครับตอนนี้ขบวนเคลื่อนผ่านนะครับตำรวจทางหลวงติดตามด้วยทางชุดจราจรนะครับของ ร้อยอสของฝ่ายปกครองนะครับ ติดด้วยรถ ฉลามรถนำของทางพี่ๆสหนะครับของมณฑลทหารบกที่ สามสามสองนะครับนำสมาคมกู้ภัยนะครับลำปางนะครับ สมาคมกู้ภัยลำปาง ติดตามด้วยทางเจ้าที่กมเจ็ดสิบ